สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมเคยทำรายการทีวีกับช่องThai Pbs โดยบริษัท Geek House ของเพื่อนๆนะครับ ผมได้เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับพี่ต๋องอภิชาสุขแสงเพชรนะครับ รายการชื่อหัวใจยังเต้น รายการนำผู้ที่มีความพิการมาร่วมกันเล่นดนตรีนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจยังหาดูได้ใน YouTube นะครับ รายการนี้ทำให้ผมได้ผูกพันกับผู้ที่พิการทั้งร่างกาย และพิการทางการมองเห็น พี่น้องเหล่านี้ไม่ได้น่าสงสารอย่างที่เราเห็นนะครับ พวกเขาต้องการเพียงโอกาสที่จะมีคนรับฟัง สนใจ เข้าใจในความจำกัดบางอย่าง พี่น้องครับ วันนี้เราอาจจะน่าสงสารกว่าพวกเขาอีกนะครับ เพราะเราอาจจะเป็นผู้พิการโดยที่เราไม่รู้ตัว ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 20 ข้อ 30 และมีคนตาบอดสองคนนั่งอยู่ริมหนทาง เมื่อได้ยินว่าพระเยซูเสด็จมา จึงร้องว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาพวกข้าพระองค์เถิด ชายตาบอดสองคนเป็นตัวแทนผู้คนที่ทำให้เรารู้ว่าการมองเห็นก็คือการเปิดใจ และการมองเห็นคือโอกาสของทุกอย่าง บางคนมองไม่เห็น เพราะใจปิด ทุกอย่างก็จะบอดและก็จะปิดตามไปด้วยนะครับ อย่าให้เราเป็นผู้ที่พิการทางใจนะครับ ด้วยการปิดใจและปิดโอกาสที่จะเข้ามาทุกอย่าง วันนี้พระเยซูทรงมาถึงเราแล้ว ให้เราร้องเรียกพระองค์เพื่อทำให้เราเปิดใจ อาจารย์ประยูรได้แบ่งปันพระวจนะที่เขาหินซ้อน ท่านบอกว่าชายตาบอดสองคนนี้ศึกษาถึงพระเยซูมาอย่างดี ทั้งเรื่องราวในคำพยากรณ์และเรื่องราวในปัจจุบัน ข้อคิดที่ผมได้รับ แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็น แต่ใจของเขาเปิดออก เขาจึงมีโอกาสที่จะพบพระเยซู ได้รับการช่วยเหลือตามที่ต้องการ แม้ว่าจะมีอุปสรรคคือเสียงผู้คน แม้ว่าผู้คนจะเป็นโอกาสที่จะพาเขาไปสู่ความอิ่มท้อง แต่เมื่อเขาเปิดใจ ได้ยินเรื่องราวของพระเยซู ความต้องการพื้นฐานและอุปสรรครอบข้าง ไม่อาจขัดขวางเขากับพระเยซูได้ วันนี้หากร่างกายของเราสมบูรณ์ทุกประการ แต่ใจปิดเราก็น่าสงสารมากกว่าผู้ที่พิการทางสายตานะครับ เพราะตาเห็น แต่ใจไม่เห็น เลยไม่พบโอกาสที่แท้จริงที่มาจากพระเยซูนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 20 ข้อ 34 พระเยซูทรงแตะต้องนัยน์ตาของเขาทั้งสองด้วยพระทัยสงสาร ในทันใดนั้น เขาทั้งสองก็มองเห็นและติดตามพระองค์ไป วันนี้นะครับ อย่าให้ความต้องการพื้นฐานในร่างกาย และอุปสรรคจากรอบข้าง มาทำให้เราเป็นผู้พิการทางใจนะครับ วันนี้หากเราเปิดใจให้พระเยซู นั่นก็เท่ากับเราเปิดโอกาส เปิดประตูที่จะรับการช่วยเหลือจากพระเจ้า รับสันติสุขที่พระเยซูคริสต์มอบไว้ให้แล้วนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ความสามารถของพระองค์และฤทธิ์อำนาจของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ ความเป็นพระองค์นั้นมนุษย์อย่างเราไม่สามารถจะเข้าใจได้ แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่จะนำให้เราเข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่ใจของเราจะเปิดออก เพราะการเปิดใจก็เท่ากับการเปิดโอกาส พระองค์เจ้าค่ะ หลายครั้งตาของเรามองเห็น แต่ใจของเราปิด เราจึงไม่เห็นพระคุณและพระพรของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะนำให้เราเปิดใจ และก็มองเห็นพระองค์ มองเห็นความรักและสิ่งที่พระองค์อวยพรเรา เพราะชีวิตของเราอยู่ในแผนการของพระองค์ อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้านำที่เราจะเอาชนะอุปสรรคที่ขัดขวาง หรือความต้องการพื้นฐานในร่างกาย ที่ต้องการความสะดวกสบาย ขอพระเจ้าเมตตาที่จะเปิดตาใจของเรา ที่เราจะพบกับพระองค์ เพราะการที่เรามีพระองค์อยู่ในชีวิต นั่นทำให้เรามีทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานทูลขอพระองค์ และขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ประทานให้ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ